อยู่ที่ตลาดไนท์บาซ่าสุรินทร์นะครับ ดูคนเยอะมาก โอ้โห
วันนี้นะครับหัวใจมีตีน Ontheway ได้มีโอกาสมาเดินซื้อของที่ตลาดไนท์บาซ่าครับ เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับ บรรยากาศที่อีสานนั้นเริ่มหนาวๆครับ มาเดินตลาดอย่างนี้ก็ได้บรรยากาศครับโควิดที่สุรินทร์นะครับ วันนี้ประมาณ 5 รายนะครับ ถือว่าเป็นจำนวนที่น้อย ผู้คนก็ออกมาเดินผ่อนคลายกันได้แล้วนะครับ
ดูลีลาการขายผักน้ำพริกของ
ค่ะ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 
คุณยายหน่อย
เดินหนีไม่ให้10 บาทเด้อ
<laughs> ไม่ให้เงินทอนอีกต่างหาก
ไม่ให้เงินทอนถ้าเดินหนีไม่ให้เงินทอน
<laughs>
เป็นจังสันตัวแม่ขาน
ป้า
เรื่องไทย
มันมีไอ้น้ำพริกอีกอย่างไรนี่ บอกสู้ฟังเนี่ย
เปิดในนั้นเลยเด้อ
เปิดเลยนี่วิดีโอเลยเนี่ย
เปิดเลยนะ ปลาทูเห็ดปลาทูมะเขือปลาทูปลาร้าปลาทูแมงดา
อันนี้
แจวหนุ่มแจวจอมแจวล้า กากหมูปลาย่างกุ้งแห้ง
ครับผม
ปลาร้าบองมะขามเปียกแมงดาตาแดง
อ๋อ
กะปิเผาตำกะปิจ้ะ
ทำเอง
16 อย่าง
ทำเองหมดเลยเหรอครับ
ทำเองหมดเลย
โอ้โห
น้ำพริกกระปุกของคุณย่าอร่อยสุรินทร์เปิดดูได้เลย
อร่อยที่สุดในสุรินทร์นะ
ครับผม
ชื่อร้านอะไรนะ
น้ำพริกอร่อยเลยแหละ
น้ำพริกอร่อย
ของคุณย่า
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 ไปเปิดดูใน Facebook หรือว่ายังไงฮะ
เฟซเขาเรียกอะไรนะลูกอร่อยของสุรินทร์น่ะหลานมันลงให้ย่าน่ะ
อ๋อเพจสุรินทร์ เอาไปลงนะ
ค่ะ
นี่ชื่อดังเลยนะ
ชื่อดังเลย
มืออนมาจากโม่งมืออน
เรียก5 โมงเจอกันตลาดในแค่นั้นแหละจบ
ตลาดไหน บ่
5 โมงเจอกันตลาดใน
อันนี้นี่หมดแล้วหนึ่งถ้วยนี่ แสดงว่าอันนี้อร่อยสุดที่หมดก่อนเพื่อนเนี่ยอ๋อยังไม่หมด
ไม่ลูกมันเป็นบางวันนะ
เป็นบางวันเหรอครับ
มันเป็นบางอย่างอีก ยายทำมาแค่นี้แหละเฉพาะขาย
ครับผม
ยายเห็ดหลายขายบ่หมดอกหักได้ครับ
<laughs>
คุณ น้ำพริกกระปุกน้ำพริกกระปุกน้ำพริกกระปุก
น้ำพริกกระปุก ใครบอกเมื่อกี้ลูกอ่ะ
ลูก
อ๋อ
นี่แต่ลูกไงเขาเห็ดไห้ย่าเห็ดบ่เป็นค่ะลูกเข้ามาเลยลูกสั่งได้เลยนะคะ
<laughs> ว่า
สั่งได้เลยลูกนั่นเพิ่นถ่ายรูปเฉยๆเพิ่นยังไม่ได้ซื้อย่า อย่างเดียวใช่ไหมคะของหนู20 บาทจ้า ขอบคุณค่ะ ของตัวเองกากหมูหนึ่งเนาะลูกเนาะ แจ่วปลาร้าหรือปลาร้าบอง
ใช่ใช่ ปลาร้าบองดีกว่า
ค่ะปลาร้าบองเด้อ
โอ้โทษโทษเนี่ยเอาตัวนี้ดีกว่า
ไอ้นี่แจ่วปลาร้าเด้อลูกไม่ผักขะแยงเด้อ
แจ่วปลาร้า ไม่ผักขะแยงหมดถ้านี้ผักขะแยงเลย
ครับผมไอ้นี่ผักขะแยง
ก็ผักขะแยงดีกว่าครับ
น่ะ
<laughs> เลือกไม่ถูกก็อย่างเงี้ยเยอะ
เยอะลูก 16 อย่างไอ้นี่ปลาทูแมงดาได้บ่าย
อันนี้คืออะไรครับ ปลาทูแมงดา
ย่าทำมาทั้งหมด16อย่างนะลูกแต่ทำมาอย่างละหน่อยพอแต่ขายพอ
อืมไม่หน่อย
ไม่เยอะ
อันนี้ปลาทูเห็ด
ไม่หน่อยนะครับเนี่ยใช่ไหม
ค่ะปลาทูเห็ดค่ะ
จากร้านน้ำพริกครับมาที่ร้านหมาล่าครับร้านนี้ขาย หมาล่าครับผม ลูกชิ้นระเบิดครับ มาที่ร้านนี้ครับข้าวหมูย่าง ร้านนี้คิวยาวมากครับผม
เต็มก็กลับเลย
อ๋อ
ข้าวเหนียวไหม
อ๋อ
นี่ข้าวจี่นะครับเข้ากับบรรยากาศหน้าหนาว สีสันน่ากินครับสำหรับขนมจีบ ร้านนี้อยู่ต้นตลาดนะครับ อยู่ทางเข้าเลยครับร้านนี้ขนมจีบซาลาเปา
ไม้ละ20 บาทใช่ไหมฮะ
สีสันน่ารับประทานมาก กระเพาะปลาร้านนี้ก็อร่อยนะครับ
รีวิวครับชีวิตติดรีวิว
หัวใจที่มีเท้าเหรอ
ตีน
ก็เอาหัวใจให้หนึ่ง
ร้านนี้ขาย นะครับหมูปิ้ง เครื่องในปิ้งนะครับเช่นตับ หัวใจกึ๋น
ขาหมู
ร้านขาหมูครับข้าวขาหมู
นี่ถ้วยเท่าไหร่นะ
แล้วก็มาที่ร้านนี้ครับ
สามถ้วย
ร้านแมลงทอดป้าน้อยครับ
เอาแม่เป้งครับ เปลี่ยนใจดีกว่าจิ้งหรีดดักแด้ กับ อันนี้ครับ ใช่ครับ
แล้วมันคืออะไร
แม่เป้งยำ
เปรี้ยวๆอะนะ
ใช่ครับ มันใช่ไหม
มัน
มันนะฮะ หน้านี้มันมีด้วยเหรอครับหรือว่าไงฮะ
เลี้ยง
อ๋อซื้อเก็บไว้
มันต้องหน้าอะไรหน้าร้อนเหรอพี่
หน้าร้อนครับ
อ๋อ
เหมือนเห็ดเผาะเขาจะถนอมไว้ใช่ไหมฮะ ลักษณะเดียวกันนะ น้อยแมลงทอดนะครับเจ้าเก่า มีเจ้าเดียวใช่ไหม เหรอ <laughs> เดี๋ยวจะถ่ายรูปก่อน
ส่วนผัดไทยร้านนี้นะครับผมไปที่ไรเห็นคนยืนรอแล้วก็นั่งรอเยอะมากครับเพราะว่าเขามีทั้งสั่งกลับบ้านแล้วก็นั่งรับประทาน
ผัดไทยทรงเครื่อง
ที่ร้านได้นะครับผัดไทยทรงเครื่อง
อันนี้ยืนรอนะนาว ดูที่นั่งในร้านเนี่ย โอ้
ข้างกันกับร้านขายผัดไทยนะครับมีร้านวุ้นเส้น ย่างกันสดๆใหม่ๆร้อนๆอย่างนี้ครับซื้อวุ้นเส้นดีกว่าครับ
ไม้ละ10 บาท มีวุ้นเส้นไหมครับ เอาวุ้นเส้น2แล้วก็หมู1ครับ ใช่ใช่
และนี่ก็คือบรรยากาศตลาดไนท์บาซ่าอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ที่หัวใจมีตีน Ontheway นำมาฝากมิตรรักแฟนชม ในคลิปนี้นะครับตลาดไนท์บาซ่านั้นเปิด 17 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับมีสินค้าให้เลือกซื้อมากมายครับ
ใช่ไหม
พบกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆคลิปนี้ ต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ขายดีก็อารมณ์ดีนะธรรมดา
ผักดองก็อร่อยค่ะยี่หาแล้วเขาอารมณ์ดีเขาร้อนอยู่ <laughs>